มาถึงพื้นที่การเกษตรของไอ้น้องคนเนาะครับเนาะ กับปีไผ่เพิ่นละครับ ช่วงนี้ครับบ้อนถึงเที่ยงนะครับมื้อนี้เบิดแล้วนะครับหญ้า บางพื้นที่ก็เริ่มปลูกไม้น้ำนะครับเนาะ ผมจะพาไปเบิ่งเพิ่นปลูกข้อดีการปลูกหน้าฝนมันก็สีง่ายเนี่ยเนาะเดี๋ยวจังไปเบิ่งน้ำกัน โอ้สวัสดีได้เด้อ ครับสวัสดีครับสวัสดี ปาดคือได้เข้ามาไว้ให้มื้อนี้ หญ้าเบิดแล้วบ่ข้างนอก
โอ้เบิดแล้วครับเบิดแล้ว
เบิดแล้วเนาะ อาเต่าเงินคนคักเนาะ ว่าในวัดบายมื้อนี้ มันไปยังคือขายดีในช่วงนี้
ฝนตกมื้อนี้
ฝนตก
ฝนตกมีบุญไฟ
บุญไฟเนาะครับเนาะ
เนี่ย
มีบุญมีงานคนเล่นคนกินเนี่ยเนาะ บุญทางหุ่นเจไฟเขากำลังสร้างอยู่หุ่นครับ บุญเด้อ อันนี้เป็นยากินนีมอมมาซ่านะครับเด้อ ยากินนีมอมมาซ่าที่พี่น้องมากวางเพิ่นปลูกนะครับอีกแปลงนึงเดี๋ยวผมเพิ่นปลูกใหม่จะเป็นกินนีมูลิเวอร์ว่าท่านครับ สอบถามเพิ่นแล้วเนาะเป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับ มันมีอยู่สามกินนีเนาะไอ้น้องเนาะกินนีแรกสีม่วงเพิ่นเอาออกกันเด้อครับเด้อเอาออกโดนแล้วมาเป็นตัวนี้ครับผม แล้วเพิ่นสีร่องสายพันธุ์ใหม่เป็นกินนีมูลิเวอร์เนาะครับเนาะ ก็ปลูกไม้อยู่เดี๋ยวจะติดตามผลอยู่ดอกจะท้ายเบื้องตอนเพิ่นปลูกซื้ออ่ะรถยาก็กำลังเลียนออกไปครับ อันนี้เอาไปเสริมหรือไปยังไงเนาะนี่เนาะ มาซื้อมาซื้อบ่ ไปส่งบ่ครับ นี่แหละครับช่วงนี้รถยาก็เลียนออกเลียนเข่ายุ่งซี่แหละครับ นี่เด้อขี่ว่าเว้านะครับเนาะ ครับ ปุ่นกำลังไปวิทย์บ่ล่ะครับ อ่ะนี่แหละครับก็ เยี่ยวไปมื้อนี้ดีครับคึมนะครับเนาะฝนตก มาสองมือแล้วทางจังหวัดยโสธรนะครับ นี่ครับ เยี่ยวไว้อันนี้ก็เตรียมที่จะส่งมานี่ไปจังไดนี่ สั่งบ่ครับ ออเดอร์เนาะ
สร้างห้าหกร้อยเงิน แต่ขวางสีเกี่ยวได้สี่ร้อยละไอ้ผู้อื่นเกี่ยวให้น้ำ
อันนี้เป็นเพิ่นสั่ง แค่บาทกับหกร้อยเงินตี ครับ ก็หาลำไผ่พิเศษนั่งนั่งเอาของมาแล้ววันต่อไปนั่งเนาะ
บ่ได้นั่ง
โอ้มือนี่บ่นั่งเลยบ่
ยามนี่บ่ได้นั่งได้ไปฮอดกัน ท่าไส้คือว่าล่ะ
ครับ ลาดเอาอยู่หันเลย <laughs> นี่นะครับมัดหญ้าเว้ยวานจมพ้นหน่อยพี่น้อง พูดอะบอกใหญ่นะครับ เดี๋ยวครับผม เนี่ยมัดหนึ่ง ถึงยาวถึงงามแล้วครับหญ้าย่ำเนาะ หญ้าน้ำฝนไว้เนาะ หุ่นครับผม ขี่ไปหอดท่าไส้เข้ามาลาดเอาเลยตี
แม่น
โอ้อันอันมือเศร้าวันเถอะ
แม่นไปเอาไปพันกว่าบาทมาเลยดิ
อันนี้ถ้าหากวันเถอะไป ครับ
ไม่เข้าว่างันเขาจะเอาสองร้อยงั้น
อืม ครับ ทุกสวนครับลงสวน ยัง แข็งแกร่งกันเลยนะครับ <laughs> มันได้เงินเพิ่นเก่าเท่าไหร่ครับช่วงเนาะครับเนาะ นี่แหละครับครับนี่แหละออเดอร์ที่เพิ่นเจียวไว้หกร้อยเนาะ อ่านี่ก็เป็นคุณพ่อทั้งบ้านไหนครับพ่อ หน้าสมัยเฮาเด้อครับเด้อ เรียนเขามาเอาฮอดสวนเลยครับ นี่ครับ เจ๊ไผ่กำลังลำเลียงขึ้นไปใส่รถให้เพิ่นครับผมเลี้ยงหยังครับเลี้ยงงัวเนาะ เลี้ยงงัวนะครับเด้อ เออเอา ไปครับ ครับจอดไก่ยังน้อยครับ ครับ ครับผู้เจียวกับเจียวครับผู้ขนกับขนนะครับเนาะเป็นธุรกิจครอบครัวนั่นแหละครับ นี่ครับ นอกจากจะได้ไปขายปากทางแล้วก็อีกอันนึงที่เพิ่นสั่งเขามานะครับเนาะเพิ่นกับมาหอดสวนบางบางเพิ่นกับบางเที่ยเพิ่นกับมาบ่ทันครับมาสวยเนี่ยก็ต้องเข้าเมาในสวนนะครับเนาะ นี่แหละครับ คันหลายก็แบ่งพี่แบ่งน้องแหละครับแต่เพิ่นสั่งหลายเพิ่นก็ มีพี่น้องเพิ่นก็แบ่งเกี่ยวซอยกันไปนะครับอ่าสวนนี้จัก อ่า สมมติร้อยมัดเนาะอีกสวนหนึ่งก็แบ่งไปจักแปดสิบมัดจังซี่นะครับ อ่ะขนมาเจ้ขนมา เอาเงินจนเมื่อยแหละครับ ช่วงนี้ จมเมื่อยแหละครับ ผู้ขนก็ได้ <laughs> ครับ ถึงสวนกันเลยทีเดียวนะครับ นี่คืออีกหนึ่งช่องทางรายได้เนาะ นอกจากเพิ่นไปนั่งขาย <coughs> นอกจากเพิ่นไปนั่งขายปากทางนะครับก็มีพี่น้องเกษตรกรผู้เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแหละครับ ตามเอาถึงสวนนะครับเนาะ เออเอารถผมออกก็ได้ครับ จอดขวางเพิ่นนะครับเนาะ นี่ครับก็ซอยๆกันไปนะครับ <coughs> ก็ซอยๆกันไปครับเมื่อใดมีคนหลายเนี่ยกับเมื่อยหน่อยเนี่ยแหละครับ
เป็นคนค่อยแม่นมาที่เรา
ขนซอยกันนะครับ ผม
พ่อละพ่อ
เอาคืนบาทนี่ ปั๊บนะครับ เพิ่นเลี้ยงงัวครับคุณพ่อปัจจุบันนะสมัยเนาะบุญบั้งไฟเอาหรอพ่อนะสมัยเฮา
วัดห้าหกครับ
ครับพฤษภาเฮานะครับเนาะ
ห้าจุดหก
ครับ
เดือนนี้ละ
ตะมวนอยู่บ้านไงนะครับเนาะสมัยเนาะ ครับ
มวนนี่มันเป็นการพนันเลยล่ะเพราะว่า
<laughs>
ข่อยอยู่ได้หน้าสมัย
บ่
รถดีแม็กรถดีแม็กคือแคบ
โอ้ยมันเลี้ยงว่าหลายคนเลี้ยงหลาย
รถดีแม็กคือแคบดอก
มาถึงอีกพื้นที่ที่เพิ่นกำลังปักดำเป็นพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นไฮมันเก่านะครับผม พี่น้องเห็นเนาะเพิ่นสิเฮ็ดสองอย่างแหละครับควบคู่กันไป ด้านนี้จะปลูกเป็นหญ้าเนาะครับเนาะพอดีในการปลูกนาฝนมันก็จะง่ายนะครับผม การปักดำเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าดินมันบ่แห้งนะครับดินบ่ด้านนะครับผม ดินมีความชุ่มชื้นอยู่นะครับแบบพี่น้องเพิ่นเรียนในคลิปเนาะก็ดำไปเลยคือดำหน้านี่ก็ได้ครับนี่ แบบอ้ายเพิ่นเรียนอยู่นะครับเนาะ ระบบน้ำครับก็ต้องติดตั้งแหละครับผมถ้าจะเฮ็ดเป็นอาชีพเนาะ เพราะว่ารองรับในทุกฤดูนะครับ มันก็จะมีฤดูที่ บ่ค่อยได้ใส่น้ำก็จะเป็นฤดูนี่เนาะฤดูฝนครับผมแต่ก็จะลืมว่าฝนมันก็บ่ได้ตกอยู่ <laughs> ดีทุกปีนะครับมันก็จะดีเป็นบางปีนะครับผม อันนี้ครับคันดำนาฝนเนาะแบบเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็เอา อ่าไม้นะครับแหลมๆจิ้มเป็นรูเลยครับผม คล้ายๆเฮา อ่าดำหน้านะครับเนาะคล้ายๆดำหน้าเลยครับผมพี่น้องจินตนาการตามไปนะครับ เพิ่นก็ต้องขยายฐานการปลูกเนื่องจากว่า ถือว่า การเกษตรด้านการทำนาหญ้าถือว่าดีนะครับในปีนี้เนาะ นะครับ ก็มีระยะห่างนะครับการปักดำที่ผมเฮ็ดพี่น้องได้เบิ่งทุกๆคลิปเนาะ การใส่นะครับผมแบบไอ้เพิ่นกำลังดำนะครับก็อยู่ที่ สี่ถึงห้าจีบห้าต้นเนี่ยแหละครับผมนี่ละ ใส่เพื่อไว้ให้เพิ่นถ้าเพิ่นตายนะครับเนาะเพื่อเหลือเพื่อขาดครับ ถึงเสือกเป็นแนวเงาครับผม เพื่อนะครับระยะที่ เที่ยงตรงนะครับผม เพื่อให้ได้ระยะที่เหมาะสมที่เขาต้องการเนาะนี่นะครับ ดำนาฝนจะง่ายเนี่ยครับผมนี่ ถ้าเป็นดำนาเลี้ยงนะครับผม มันก็จะเป็นต้องขีดน้ำในพื้นที่ก่อนนะครับ เพื่อให้ดินซุ่ม ให้การปักดำง่ายงาติดง่ายนะครับเนาะแต่ถ้าเป็นนาฝนโอกาสติดสูงครับค่อนข้างสูงเนาะ นี่แหละครับ ก็จะเป็นเกษตรในพื้นที่นี่เพิ่นบอกว่าจะเพชรหลายอย่างดอกผสมผสานเนาะตรงนี้ก็ยังบ่แน่ว่าสิเฮ็ดหยังที่พี่น้องเห็นด้านข้างที่ผมถ่ายนะครับ ตรงนี้คือดำเป็นหน้าหญ้าแล้วครับนี่เพิ่นดำอยู่นะครับเนาะ เห็นในคลิปครับ นี่ครับระบบน้ำก็เริ่มที่ทยอยติดตั้งนะครับ เริ่มทยอยติดตั้ง แต่ว่าถ้าเป็นนาแล้งมันก็ต้องติดตั้งไว้เลยนะครับ ให้น้ำพร้อมใส่ในการลดหญ้านะครับผม นี่ครับ ถือไข่เขาดำหน้าเลยครับนี่กอดมัดก้าแล้วก็ ใส่ไม้จิ้มลงไปนะครับใส่ไม้จิ้มลงไปหรือ สะดวกแน่ก็มีไก่น้ำทางครับเอาไม้สักก้อนแบบคนเทียดนะครับเนาะผู้เฮ็ดน้ำก้นกับผู้ดำก็จะง่ายแน่ หรือจะใช้เดียวแบบคนเทียดนี่ครับผมจิ้มเองดำเองนะครับเนาะ นี่ครับ ดำขึ้นตรงๆเนี่ยแหละครับ บ่ได้เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับเนาะ นี่ครับการใส่ต้นกล้าก็เป็นการกาเกณฑ์ นะครับ สี่ต้นห้าต้นหกต้นก็ว่ากันไปคุณครับรถหญ้าก็เริ่ม เข้ามาในพื้นที่ทยอยซื้อกันไปช่วงนี้เป็นเทศกาลนะครับผม วางหันสงกรานต์ว่านี้มาต่อบุญของไฟเนี่ยนะครับเนาะ ฝนกระทิ้งช่วงน่านนะครับ นี่แหละครับพอดีในการปักดำในฤดูฝนนะครับผมอันนี้นะครับสอบถามข้อมูลเป็นการเพาะเมล็ดพันธุ์นะครับเนาะ
แม่น
ครับเพาะเมล็ดพันธุ์นะครับเด้อ
พอมันเป็นพันธุ์อันนี้เป็นพันธุ์มูนริเวอร์
ครับ
ใบใหญ่ๆคือใบข้าวโพด
ครับผม
เป็นสายพันธุ์ใหม่
สายพันธุ์ใหม่นะครับเนาะจะเป็นจินนี่นะครับเป็นนี่เป็น
เป็นนี่มูนริเวอร์
เป็นจินนี่นะครับจะเป็นจินนี่มูริเวอร์นะครับ
ไม่ใช่มีสีม่วง
เออ
มีสายพันธุ์ใหม่
จุดเด่นกับสีใบใหญ่นะครับเนาะ
ใบใหญ่คือข้าวโพด
ครับผม
เดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนมันใหญ่อีก
ครับผมอันนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งก็เนาะพออีแวะ มาผ่านจับจูดเลยครับบ่ได้เตรียมได้หยังกันนะครับบ่เห็นกับทายเลยแหละครับ
สดๆเลย
<laughs> ต้นกล้านี่พอเดือนบ่ครับจังปักดำลงในพื้นที่
ต้นกล้านี่แหละแต่อายุว่าเฮาเสียไว้เดือนบ่เดือนแต่ว่าต้องเดือนขึ้นแหละ
ครับ
แล้วแต่ความมักของเฮาของผู้ปลูก
จังจะ ครับ
ผู้ปลูกอยากปลูกใหญ่ก็นี่ก็ปลูกได้ผู้ปลูกอยากน้อยประมาณเดือนขึ้นน่ะ
ครับ
ตามกล้าเฮานั่นแหละ
อืม ย้ำว่าเป็นจินนีมูนริเวอร์นะครับแล้วอีกหนึ่งสายพันธุ์ของหญ้าจินนีเป็นสายพันธุ์ใหม่ครับ จะมีอยู่สามจินนี่นะครับจินนีมอมมาซ่านะครับที่พี่น้องหมดกว้างปลูกด้านโน้นเนาะสวนพระวาดพอยัง อ่าที่พี่น้องเห็นนะครับแล้วก็จินนีสีม่วงนะเป็นต้น
เป็นสายพันธุ์เก่า
เออสายพันธุ์เก่าช่วงแรกๆนะครับเพิ่นโลออกนะครับ อ่านี่เป็นจินนีมูนริเวอร์นะครับเดี๋ยวมันจะเริ่มเติบโตได้ดีผมมีโอกาสแวะมาสีมาไทยทำให้รับชม
มันโปรตีนสูง
ครับผม
โปรตีนสูงกว่าพวกนั้นอยู่
อืมนะครับ โปรตีนก็เยอะแน่คนว่านะครับเนาะ ก็ใส่เป็นเลี้ยงสัตว์ทั่วไปแหละครับผมสัตว์ที่กินหญ้าเนาะว่าสิเป็นงัวเป็นควายครับผม อ่ะ มัดกะสีดำง่ายก็น่ายครับเพราะดำหน้าเขาตมเนาะครับเนาะ เรียนตมครับ
คนละแบบ
เอออันนี้ดำผงหน้าผงนั่นแหละพี่น้อง
งานแม่นสำหน้าสูง
ดำหน้าผงซักลุงครับนี่ซักลุงผมก็ลืมขึ้นพ่อตัวละ
รัดลงแบบบ้านแบบยุคเขา
<laughs> ระยะห่างกับพ่อประมาณนั่นแหละครับผม
แล้วแต่เข้ามา
อืมนี่ครับ
ถ้าผู้ปลูกอยากได้แบบเลย
ครับ
ของมักที่ก็เอาที่ของมักห้างก็เอาห้าง
ครับ เดี๋ยวแต่บุคคลครับ ต่อไปก็สิเป็นพวกหญ้าเนี่ยนะครับเนาะ ปลูกไม้หญ้าแล้วครับสิเกิดมาแข่งกับหญ้าเฮาเนาะอันนี้ก็เป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขต่อไป แบบนี้เท่านั้นแหละครับเอาวัชพืชเนาะครับเนาะให้ได้แหละครับช่วงแรกๆก็ตามด้วยฝุ่นปุ๋ยครับฝุ่นขี้ไก่ละมั้งครับ เออฝุ่นขี้ไก่ ปุ๋ย อ่ายูเรียเคมีเฮาแน่จักหน่อยครับ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตนะครับ นี่ครับโอ้ดำมือนี่ก็สิตกไก่อยู่เด้ผมว่านี่เนาะ <laughs> เกือบที่แล้วมันง่ายนะครับมันก็ต่าง มันบ่แดดพร้อมมันต่างกับดำหน้าแล้วก็เป็นฤดูฝนนะครับ ฤดูฝนนี่มันก็ก้นก็ขุดง่ายหน่อยเนาะนี่ครับจอกสับเลย นี่
ทำง่ายอยู่ฝนตกลงมา
เออนะครับ นี่ครับ จุดเด่นพันธุ์นี่ก็เป็นใบนะครับผม ใบใหญ่เนาะ บัดกระสีง่ายเสา นะครับพอดำเป็นแนวเนี่ยแล้วก็เอาง่ายไหมครับเข้ากับกาจาก ต้นเก่าที่เขา
แล้วแต่เฮามัก
ปักดำนะครับผมอืม
แถวกว้างแถวทีแล้วแต่เฮา
ครับผม
แถวห่างแถวหยังแล้วแต่ผู้ปลูกมัก
พื้นที่กับปรับธรรมดานี่แหละครับ กับบริถึงกับราบเรียบเกินไปนะครับผม
ไถปั้นธรรมดา
อืมเพราะว่าพื้นที่ อ่าบริเวณนี้มันเป็นบริเวณที่น้ำท่วมขังบ่ได้อยู่แล้วนะครับผม ท่วมได้ก็เป็นระยะเวลาบ่นานนะครับมันเป็นดินทรายครับผม น้ำก็ซึมลงในเร็วนะครับเนาะ นี่แหละครับพี่น้องก็ปลูกแบบนี้ก็ได้นะครับเนาะแบบเพิ่นนี่ก็ง่ายอยู่ถ้าเป็นหน้าฝนเนาะ นั่นครับก็ง่ายเสาบันครับถ้าปุ่นเพิ่นก็ตอกลัดกัน กระดำตามแนวเสือกที่เพิ่นตอกไว้นะครับผม
เป็นแถวสวยงาม
<laughs> เพื่อความงามครับผมถ้าใหญ่ขึ้นบ้านจะเห็นงามกว่านี้แหละครับในช่วงแรกๆเนาะมันก็ธรรมดาครับ สำคัญระบบน้ำนะพี่น้องเด้อใครจะปลูกเป็นอาชีพเด้อครับเด้อ ถ้าปลูกทิมกับซ้ำทิมมาแล้วครับ ถ้าตาน้ำฝนก็ ถ้าหญ้าก็ตายยากอยู่ครับหญ้าพวกนี้ตายยากนะครับ แต่มันบ่งามทะละกันบ่มีน้ำมีฝุ่นมีปุ๋ยนะครับเนาะ นี่ครับเพิ่นก็ย้ายดำไปครับ ทางนี้ก็ว่าสิปลูกมันนะครับ จะขายทั้งมันจะขายทั้งหญ้าเพิ่นว่าเจ้าของพื้นที่เพิ่น นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับเดี๋ยวจะติดตามผลเนาะ อ่าช่วงนี้เพิ่นปักดำอยู่ อ่าผมทายบางใดผมก็ติดตามผลตลอดแหละครับให้พี่น้องได้รับชมเนาะการเจริญเติบโตนะครับ ดำสองนะครับดำสองอืม ผู้เป็นไก่ผู้ซักลุงอีกผู้หนึ่งนะครับสาม นี่ข้าวเดียวครับมือนี่ก็เกือบสุดอยู่ดอกผมว่า หรือสีแล้วว่าจัก <laughs> จริงเนาะครับเอาลาไปก่อนนะครับเด้อสวัสดีทุกการรับชมครับขอบคุณครับผม